สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้พี่เอ็กซ์นะครับ จะมานำเสนอ หัวข้อนะครับ พระดี หน้ารถนะครับ จะว่าพระดีก็ไม่ใช่นะครับ ของขลังดีๆหน้ารถที่อยากจะนำเสนอด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ไปชมกันเลยครับว่าผม จะนำเสนอของขลังอะไรนะครับ เป็นอย่างไร นะครับ ไปชมกันเลยครับ ของขลังที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือรูปหล่อ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับสำหรับติดหน้ารถนะครับ พี่เอ็กซ์ซื้อมาจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลก็อยู่ใน กรอบพลาสติก สี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ ถ้าเราส่องไปเราจะเห็น ไม่ทราบว่าเห็นไหมวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นะฮะ ก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย เป็นวัด ประจำรัชกาลของท่านนะครับ เป็นวัดประจำรัชกาลของท่านซึ่ง ท่านสร้างไว้นะฮะแล้วมีเจดีย์โบราณนะครับ ใหญ่มากนะครับ น่าทึ่งมากว่าคนระดับ 400 กว่าปีที่แล้วนะครับ สร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่และมีความสวยงามได้ขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ทราบว่า ก็คงมีการถลุงเหล็กเอาไว้ใช้แล้วล่ะครับ โครงสร้างก็คงเป็นเหล็กนะฮะสวยงามนะฮะลองไปเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็วัดใหญ่ชัยมงคลก็จะมี รูปหล่อนะครับ พระนเรศวรขนาดต่างๆนะฮะเอาไว้ให้บูชารวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆ เอาไว้ให้บูชานะครับ ส่วน ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ คือการมีพระนเรศวรเอาไว้ที่หน้ารถเนี่ยนะฮะ มันมีช่วงหนึ่งนะฮะผมใช้รถแล้วมันกลางเดือนนะครับ กลางเดือนแล้วก็ ทะเบียนมันหมดนะครับ ทะเบียนมันหมดนะฮะ ผมไปทำงานเนี่ยผมผ่านด่านตำรวจประมาณ3ด่านนะครับ ผมก่อนผ่านด่านผมก็ยกมือไหว้นะครับ แล้วก็อธิษฐานว่า สมเด็จพระนเรศวรครับนะฮะอย่าให้ ตำรวจจับผมนะครับ ผมไม่มีเงินจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปต่อทะเบียนนะครับ ท่านก็คงทราบดีว่า ตำรวจเนี่ยนะครับ เวลาท่านจะตรวจเนี่ยท่านดูทะเบียนนะครับ ถ้าทะเบียนหมดนี่เรียกทันทีนะครับปรากฏว่าสัปดาห์นั้นทั้งสัปดาห์ผ่านด่านตำรวจประมาณ10กว่าครั้งเกือบ20ครั้ง เชื่อไหมครับ ผมไม่เคยโดนเรียกเลย นะครับ ผมไม่เคยโดนเรียก ผมยกมือไหว้ท่านตลอดนะครับ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ นี่เลขทะเบียนรถผมนะครับนิสสันอเมร่า872424นี่ออก2รอบแล้วนะครับ72ก็ออกแล้วนะครับ87ก็เคยออกนะครับ เพราะฉะนั้น ถูกหวยนี่ ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมเคยถูกครั้งเดียวแฟนผมเป็นคนซื้อนะครับ ก็เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ของขลัง รูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรนี่ ควรจะมีไว้นะฮะ เรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนี่สุดยอดนะครับโชคดีถูกหวยด้วยนะครับแต่ก็ต้อง มีความศรัทธาจริงๆนะครับสาธุขออนุญาตคุยเรื่องท่านนะครับนะฮะ วันนี้ผมก็คงมีแค่นี้นะครับเรื่องเล่าถ้าท่านอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่าลืมนะครับและถ้าท่านได้ไปเที่ยวนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่าลืมนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับไปเที่ยวไปชม พระ วัดประจำรัชกาลของสมเด็จพระนเรศวรอย่าลืมนะครับอย่าลืม บูชา รูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรท่านด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับดวงวิญญาณของท่านนะครับโดยอาจารย์ฤาษีลิงดำนะครับ เล่าเรื่องเกี่ยวกับพระนเรศวรนะฮะเอาไว้ก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับใน YouTube นะครับมีนะครับท่านเทศไว้อยู่นะครับวันนี้ผม ก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเท่านี้นะครับพระ ของขลังดีหน้ารถนะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ